สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยกินแซ่บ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  เราอยู่ที่ร้านยำปลากรอบ
ต้องเรียก
วันนี้เป็นวันแรกที่ยอดคนดู สองพันสามร้อย
โอ้โห
ซึ่งตกใจแบบว่า
ทำไมทำไมแม่เก่ง
คือว่าตกใจมาก
คนในโซเชียลเรียกว่ากบนะฮะสมัยก่อนเต้นอยู่หน้า
อ่าเนี่ยค่ะแม่มุ้ยแล้ว
หมาแข็ง
บูธดีเจเนี่ยไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
หมาแข็งไม่ร้าน
ไอ้เบิร์ด
เผ็ดเลยไหม
อันนี้ก่อน
ไม่หมูเผ็ดใช่ไหม
แซ่บ
โอ้โหสีสันฮะ
โอ้ย
ขอต้องเต้นด้วยนะขอขออีกทีขอขอขอเต้นอีกที มามุ้ยมามุ้ยมาชิมเลย
ยำหอยแครง โอ้ย
เป็นไงฮะโอ้โ
อร่อย
ยำหอยแครง
โอเคไหมพอแล้วเนาะ
ห
มันใส่อะไรรู้อร่อยนะ
ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะ
อ่ะ
ดูครับดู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 
โห
เป็นบายเฟน
ไงแม่มุ้ยโอเคไหม
เฮ้ยแซ่บมาก บอกเลยว่าอร่อย
มีแต่ยำอร่อยอร่อยจริงๆ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข่าวนี้เรามาที่ร้านเจ๊เล็กชายทะเลนะคะแม่เป็นเจ้าแรกที่มาประเดิมกันเลยนะคะวันนี้ฝนตกอากาศไม่ดีมากๆแต่ว่าเราก็เนาะทางนี้ทางนั้นเราก็อยากให้แฟนคลับได้เห็นเมนูของแซ่บเจ๊เล็กกำลังยำให้แม่มุ้ยกินแซ่บนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเจ๊เล็กกำลังหยิบข้าวโพดสดๆนะคะไคลแม็กร้านนี้อะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชมเขายำในครกไม่ได้ยำในอ่าเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ได้ยำในกระมังค่ะเพราะเพราะเพราะร้านเจ๊เล็กมีส้มตำด้วย
อ้าวกระมัง เต็มที่เลยค่ะความเผ็ดอ่ะเฮ้ยเก๋ว่ะยำสามอันพร้อมกันเลยอะฟุ๊ก
นี่ไงสามโคกเลย
นี่คือน้ำยำค่ะแค่ตัดนิดเดียว
เออ จริงอ่ะ เฮ้ยคนเราเขาก็จะมีสูตรของเขานะว่าแบบต้องใส่อะไรยังไง
ร้านเจ๊เล็กนะโปรโมทเลยค่ะดีทุกอย่างยกเว้นแม่ค้าบ้า
โอ้ยำในครกเก๋ๆ อืม
ลูกค้าบอกไม่กี่คน
มาทานเจ๊เบียร์ตั้งร้านนะคะ
มาปุ๊บก็เปิดปั๊บเลยค่ะแม่มุ้ยประเดิมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นมาเพราะเมฆฝน
อ๋อ <laughs>
จะปังหรือจะพังนะคอยดูกัน วันนั้นมาหมดมาปุ๊บหมดแต่หกโมงครึ่งไม่ได้ขายหมดนะฟ้ามอยู่ปากทาง
อืม สวยทุกวันค่ะ
ดูพริกซะก่อนแม่มุ้ย
อ๋อ
ดูนะนี่คือพริกยำ
อุ้ย
เผ็ดแล้วให้ทำไงเผ็ดไปกินน้ำเอาค่ะเพราะไม่มีวิธีอื่นช่วยค่ะกินน้ำเอาเนาะ
<laughs> เอาค่ะเดี๋ยวเรามายำหอยเจ๊เบียร์กันนะคะ
หอยเจเบียร์ไม่มี
<laughs>
หอยเจเบียร์ไม่มีเอาหอยแครงก็ได้อยู่หอยเจเบียร์เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะหาหมอแป๊บเรื่องเวลาสองช็อต
อันนี้สูตรเจ๊เบียร์นะคะสูตรนี้นะคะเป็นสูตรของเจ๊เบียร์ยำเองนะคะ
ปลาร้าสองช็อตนะคะเจ๊มุ้ยอะพริกสองช็อตปลาร้าสองช็อตนะคะสองช็อตนี่เหมือนคุ้นๆเหมือนเราเคยไปที่ไหนกันนะเหมือนเมื่อวันซืนที่เราเมาหรือเปล่า
ใช่ โอ้โหชุดแดงค่ะฉันจำได้
แม่มุ้ยชอบสีแบบนี้
เรียบร้อยนะคะนี่คนแพ็คของเรานะคะเรามาต่อที่คนแพ็คเราเลยนะคะ
ที่นี่เลยนะคะหน้าตาแล้วนะคะ
นะคะกับเจ๊เบียร์นะคะ
บายค่ะ อย่าลืมนะคะแซ่บปากเปิด
ไปแล้วค่ะ